สวัสดีเจ้า เรามาฟังพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สี่ด้วยกันนะเจ้า พระพระเจ้าจะกล่าวสิ่งใดกับเฮาในแต่ละคนนะเจ้า ขอพระวิญญาณเป็นคนที่ สอนเฮาตรวจค้นจิตใจของเฮาก็นำหน้าเฮานะเจ้าให้เฮามีชีวิตแห่งความชื่นชมยินดีนะเจ้า ก็เป็นบทสุดท้ายแล้วนะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เฮาได้มาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า ขอพระวิญญาณนำเฮาเจ้าหวัดดีเจ้า ฟิลิปปีบทที่สี่เจ้า ย้อนจะอั้นพี่น้องผู้เจือที่ข้าพเจ้าฮักกับคือเติงหา ที่ย่าฮือข้าพเจ้าชื่นชมยินดีกับภูมิใจขนาด ตั้นตั้งหลายที่ข้าพเจ้าฮักเหย ฮือมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าเตอะ ข้าพเจ้าขอวิงวอนนางยู ยูโอเดียนกับนางสินทิเค คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันย้อนเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกัน หมู่ตันที่เป็นเปื่อนห่วมฮับใจข้าพเจ้าก็ขอต้านขอต้านตัวยฮือจ่วยมายิงสองคนนี้ฮือเข้ากัน ย้อนหมู่นางเกยยาการหักนักห่วมกับข้าพเจ้า ตึงคาเมนกับคนอื่นๆที่เป็นเปื้อนห่วมฮับใจตัวกัน ในการบอกข่าวดี ซึ่งพระเจ้าได้จดชื่อของหมู่เขาตึงหมดลงในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว ฮือจื่นจมยินดีกู้เวลา ย้อนเป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าขอย้ำแหมเตื้อว่าฮือจื่นจมยินดีเตอะ ฮือกู้คนหันว่าหมู่ตั้นเป็นคนสุภาพอ่อนน้อม อ่อนน้อมต่อคนอื่นๆองค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้จะปิกมาแล้ว บดีฮ้อนใจ ในเรื่องใดๆเลยแต่กู้ในกู้สถานการณ์ฮือขอจากพระเจ้า ในสิ่งที่ท่านต้องการด้วยการอธิษฐานการอ้อนวอนกับการขอบพระคุณและพระเจ้าจะโปรดให้ท่านมีสันติสุขที่เกินความเข้าใจของเฮา สันติสุขนี้จะรักษาจิตใจกับกำกึดของท่านไว้ในพระเยซู พี่น้องผู้เชื่อตั้งหลายข้าพเจ้าขอสรุปว่า ขอกึดให้ดีในสิ่งต่างๆต่อไปนี้ คือสิ่งที่เป็นแต้ ที่น่านับถือที่ยุติธรรม ที่บริสุทธิ์ที่สมควรจะฮัก กับที่น่ายกย่อง ถ้ามีสิ่งใดที่ดีกับสมควรจะสรรเสริญก็ขอให้กึดในสิ่งนั้นให้ดีๆขอให้ยะตัวตามที่ได้เรียนรู้ ได้ฮับได้ยินกับได้หันจากข้าพเจ้า และพระเจ้าผู้ให้สันติสุขจะอยู่กับหมู่ตั้น ข้าพเจ้ามีความจื้นชมยินดีมาจากองค์พระ ข้าพเจ้ามีความจื้นชมยินดีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านักขนาด ย้อนว่าตอนนี้ต้านตังหลายก็ห่วงใยข้าพเจ้าแหมเตื้อแต่แต่แล้ว ต้านห่วงใยข้าพเจ้าตลอดอยู่แล้ว แต่บ่มีโอกาสแสดงออก ที่ข้าพเจ้าอุจะอี้บ่ได้หมายความว่าข้าพเจ้ากำลังตุกข์ ข้าพเจ้าย้อนข้าพเจ้าเฮียนฮู้ที่จะพอใจในกู้สถาน ในกู้สถานการณ์ ข้าพเจ้าฮู้แล้วว่ายามมีนัก กะว่ายามบ่มีเป็นจะใดพ่อง ข้าพเจ้าเฮียนฮู้ที่จะอยู่ได้ บ่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน กะว่า กะว่านะกะว่ากู้กู้สถานการณ์ บ่ว่าจะอิ่มกะว่ากั้นข้าวอยากน้ำ บ่ว่าจะมีนักล้ำไปกะว่าน้อยล้ำไป ข้าพเจ้าเนี่ย ผ่านกู้อย่างได้ย้อนพระคริสต์เป็นผู้ที่ฮื้อแฮงกับข้าพเจ้า จะได้ก็ตามหมู่ต้านก็ยะได้ดีที่ได้ช่วยเหลือข้าพเจ้าตอนนี้ที่ทุกข์ยาก ต้านเจ้าฟิลิปปีตังหลายฮู้ดีอยู่แล้วว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าออกจากแคว้น มาซิโดเนียไปบอกข่าวดีนั่น ก็บ่มีคริสตจักรสักตี้ที่ฮื้อการช่วยเหลือข้าพเจ้า มีกับหมู่ต้านเต่าอัน แม้แต่ตอนนี้ที่ข้าพเจ้าอยู่ในเมืองเทสโลนิกา หมู่ต้านก็ส่งความช่วยเหลือไปให้ข้าพเจ้าหลายเตื้อ ข้าพเจ้าอู้จะอี้บ่ใจต้องการฮับของอะหยังจากหมู่ต้าน แต่ว่า ข้าพเจ้าใคร่ฮื้อพระเจ้าปั่นปอน หมู่ต้านนักๆย้อนได้ช่วยเหลือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ฮับกู้อย่างครบแล้ว กับมีอย่างเหลือเฟือตวย ข้าพเจ้ามีกู้อย่างที่จำเป็น ย้อนได้ฮับสิ่งที่หมู่ต้านฝากเอปาโฟรดิทัสมาฮื้อ ของฝากหมู่นี้เป็นเหมือนเครื่องปูจาที่หอมหวาน เป็นเครื่องถวายที่พระเจ้ายอมรับกับเปิงใจตวย กับพระเจ้า ที่ข้าพเจ้าฮับใจจะจัดหากุสิ่งที่หมู่ตั้นต้องการจากความมั่นคง ที่ของที่สมบูรณ์ของพระองค์ ด้วยผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอเกียรติจงมีแก่พระเจ้าพระบิดาของเฮาตลอดไป อาเมน ข้าพเจ้าฝากกำกึดตึงหาคนของพระเจ้าผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์ กูคน หมู่พี่น้องผู้เชื่อที่อยู่ตัวยข้าพเจ้าก็ฝากกำกึดตึงหาต้านตัวย คนของพระเจ้ากู้คนที่นี่ก็ฝากกำกึดตึงหาตัวต้านตัวย โดยเฉพาะคนที่ยากการอยู่ในหัวในวังของจักรพรรดิ ขอฮื้อพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงมีแก่ท่านตั้งหลายเต๊อะอาเมน ก็ขอกล่าวเหมือนอาจารย์เปาโลกล่าวในฟิลิปปีเนี่ยนะเจ้าว่าขอฮื้อพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงมีแก่ท่านพี่น้องของข้าพเจ้ากูกู้กูคนนะเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า ขอบคุณเจ้าที่เข้ามาฟังเจ้าหวัดดีเจ้า อาเมนเจ้า